สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า นอนบ้านยาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องที่เราจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยที่เราน่าจะอยู่ม.ต้น พ่อแม่ของเรามาทำงานที่ต่างจังหวัด และเราเองก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดมาตลอดเลย อาจจะมีบางครั้งในช่วงวันหยุด หรือวันที่พ่อแม่ลางาน อาจจะกลับไปเยี่ยมตากับยายที่บ้านเกิดของแม่บ้าง แต่มันก็นานๆครั้งกว่าจะได้กลับไปสักทีหนึ่งบ้านเกิดของแม่ที่แม่อยู่มาตั้งแต่เด็กๆ ก็เป็นบ้านของคุณตาคุณยาย ลักษณะบ้านก็เหมือนกับบ้านตามชนบททั่วๆไป เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง และบ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายเด็กๆเลย จนมาถึงตอนนี้บ้านหลังนั้นก็ยังคงอยู่ค่ะ แต่สภาพก็ทรุดโทรมไปตามเวลา พ่อกับแม่หลังจากที่แต่งงานด้วยกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดค่ะ จนกระทั่งมีเรา และตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้แม่ก็ได้ตั้งท้องน้องของเราค่ะ จะมีอยู่วันหนึ่ง มีโทรศัพท์จากคุณป้า ซึ่งป้าจะเป็นคนที่อยู่ดูแลคุณยายที่บ้าน คุณป้าก็โทรมาบอกว่า คุณยายไม่สบาย ก็ตามประสาคนแก่ค่ะ ยายของเราก็อายุมากแล้วและยายก็ไม่สบายมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่พ่อแม่ของเราไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยม เนื่องจากต้องทำงานทุกวันเลย แต่เนื่องจากวันนั้นป้าก็โทรมาบอกว่ายายป่วยหนัก และช่วงนั้นมันเป็นวันหยุดยาวพอดีเลยค่ะ พ่อกับแม่ก็เลยตกลงกันว่าจะกลับไปเยี่ยมยาย คือแม่ก็ได้มาบอกเราว่าให้เราเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยนะเพราะว่าจะไปพักค้างคืนที่บ้านคุณยายสักสองสามคืน จนมาถึงตอนเช้า เราก็เริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่ตอนเช้าเลย เนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางหลายชั่วโมงค่ะ จนกระทั่งไปถึงบ้านคุณยาย ก็ตอนเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วค่ะ ไปถึงก็เจอป้าที่ออกมาต้อนรับ คือพ่อกับแม่ก็ไปทักทายคุณป้า หวัดดีจ้ะพี่ เป็นไงบ้างล่ะ สบายดีไหม ป้าก็ตอบมาว่า สบายดี แล้วเองล่ะ ไม่ได้เจอกันนาน สบายดีไหม ไอ้หลานล่ะลูก สบายดีไหม ป้าก็หันมาพูดกับเราด้วยค่ะ เราก็เลยตอบไปว่า หนูสบายดีค่ะป้าเพน และป้าเพนล่ะคะ ป้าก็สบายดีล่ะ แต่ตามประสาคนแก่ๆ ก็อยู่เฝ้ายายนั่นแหละ แม่เราก็เลยพูดว่า พี่ก็อย่าหักโหมมากเกินไป และไม่ให้น้องมันมานอนเฝ้าบ้างล่ะ ได้สลับสับเปลี่ยนเวรกัน คือแม่พูดถึงน้องสาวแม่อีกคนหนึ่งค่ะ ป้าก็เลยตอบมาว่า เออ มันก็มาอยู่แหละ แต่มันก็ไม่ค่อยว่างหรอก ผัวลูกมันก็ต้องดู และป้าก็พูดอีกว่า ไปไปขึ้นบ้านป้าทำกับข้าวรอเอาไว้แล้ว จากนั้นเราพ่อกับแม่ก็เลยยกกระเป๋าสัมภาระต่างๆ พาขึ้นไปบนบ้าน ซึ่งอย่างที่เราบอกบ้านไม้ที่ใต้ถุนยกสูง ด้านล่างก็จะโล่งๆ จะมีแค่ตัวหนึ่งวางเอาไว้ใต้ถุน พอขึ้นไปบนบ้าน ก็จะได้ยินเสียงไม้ดังลั่นค่ะ ป้าก็เลยบอกว่า ให้เราพ่อกับแม่ไปนอนที่ห้องของป้า เพราะป้านั้นนอนกับคุณยายตลอด พอเอากระเป๋าไปวางเสร็จสรรพแล้ว เราก็เดินมาหาคุณยายค่ะ ตอนนั้นแม่ก็เดินไปก่อนหน้านี้แล้ว ไปถึงก็เจอว่าคุณยายนอนอยู่บนฟูกนอน คุณยายลืมตาสามารถพูดคุยได้บ้าง แต่ไม่สามารถลุกเดินไปไหนมาไหนได้เลยค่ะ คือถ้าปวดหนักปวดเบา ก็มีคุณป้านี่แหละที่คอยจัดการให้ คุณแม่เราก็เข้าไปทักทายคุณยาย แม่ หนูกลับมาเยี่ยมแม่ และพาหลานมาหาแม่ด้วย แม่จำได้ไหม มันโตเป็นสาวแล้วนะ คือเราก็ยื่นมือไปจับมือของคุณยาย มือคุณยายเย็นมากเลยค่ะ แล้วมือของคนแก่ๆก็คือสั่นๆ คือยายพูดกับเราค่ะ แต่เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คือคนแก่อายุป่านนี้แล้ว พูดก็ไม่ค่อยเป็นคำเท่าไหร่แล้วค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องพูดมากหรอกแม่ เดี๋ยวเหนื่อยอีก นอนพักผ่อนเถอะ จากนั้นคุณยายก็นอนพักผ่อนค่ะ ทีนี้เราพ่อแม่ ก็มาทานข้าวที่ทางคุณป้าได้เตรียมเอาไว้ ซึ่งบ้านหลังนี้เดิมทีก็เป็นคุณตาคุณยายอยู่ แต่เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้คุณตาได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วค่ะ ป้าก็เลยต้องมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านคุณยายเป็นหลัก เพราะต้องมาดูแลคุณยาย ซึ่งป้าของเรานั้นแกเคยมีสามีนะ แต่ก็ได้เลิกรากันไปนานแล้ว และแกก็ไม่ได้มีลูก ก็เลยไม่ได้มีภาระอะไร ก็มาอยู่ดูแลคุณยายได้ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้ว ด้วยความที่เดินทางมาก็หลายชั่วโมง มันเหนื่อยและเพลียมาก ป้าก็เลยบอกว่าให้พวกเราทั้งหมดไปนอนเถอะ ไปพักผ่อนกันก่อนคืนนี้ เดินทางมาตั้งไกล พ่อกับแม่ก็เข้าไปนอนค่ะ เราก็นอนข้างๆพ่อกับแม่นั่นแหละ ส่วนห้องของคุณยายนั้นก็อยู่ติดๆกันเลย แล้วก็มีคุณป้าที่นอนเฝ้าคุณยายอยู่ตลอดทั้งคืน ในคืนนั้นเราก็พากันเข้านอนตั้งแต่หัววัน ซึ่งตามชนบทมันก็เป็นเวลาที่คนพากันเข้านอนแล้ว ในห้องที่เรานอนนั้น คือมันจะไม่มีประตู มันจะไม่มีประตูห้อง มันเป็นแค่ผ้าม่านที่ปิดกั้นเอาไว้ จะไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วค่ะ ทีนี้เรามีความรู้สึกว่า เราได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้าน ซึ่งมันเป็นบ้านไม้อย่างที่เราบอก เวลามีคนเดิน มันจะได้ยินเสียงดังที่ชัดเจนมาก แต่เราก็ยังไม่เอะใจอะไร คิดว่าน่าจะเป็นป้านี่แหละ คือเราจะนอนตรงประตูพอดีเลยค่ะ และตามชนบท ตอนกลางคืน มันจะหนาวเย็น มีลมพัดเข้ามาอ่อนๆ ทีนี้คือเราลืมตามาแบบสลึมสลือนะคะ เรามองตรงไปที่ประตูห้องนั่นแหละ เสียงเดินนั้นเราก็ยังคงได้ยินอยู่ และเราก็ได้ยินว่า คือเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เหมือนกำลังจะเดินผ่านห้องที่เรานอนอยู่ ตอนนั้นผ้าม่าน มันก็ปลิวได้จังหวะพอดีเลย มันเปิดออก ทำให้เราเห็นเป็นร่างของคน เราเห็นเป็นร่างลางๆนะ ไม่ได้แบบชัดเจน เพราะมันก็มืดมาก เราเห็นเป็นร่างของคุณยาย ที่แกกำลังเดิน เดินแบบคนแก่หลังค่อม เดินผ่านไปแบบช้าๆ คือเราจะลุกขึ้น แต่มันก็ลุกขึ้นไม่ไหวค่ะ ด้วยความที่ง่วงนอนมาก จนเราก็เผลอหลับไปอีกรอบหนึ่ง จนมาถึงตอนเช้า เราก็เห็นว่าคุณยายก็นอนอยู่ในลักษณะท่าเดิม โดยมีคุณป้าที่กำลังป้อนข้าวอยู่ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ ก็คิดว่า หรือว่าเราตาฝาดไปเอง วันนั้นตลอดทั้งวันค่ะ เราก็อยู่แต่แถวบ้านของคุณยายนี่แหละ แต่พ่อกับแม่นั้นก็ออกไปเที่ยวบ้านญาติๆที่อยู่แถวๆนั้น จนพอตกค่ำอีกแล้วค่ะ ทีนี้ เราพ่อกับแม่ก็เข้านอนเหมือนเดิม จนกระทั่งเราก็เผลอหลับไปอีกแล้ว แต่เรามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ช่วงเวลากลางดึก คือเรารู้สึกปวดฉี่ แต่ว่าห้องน้ำที่บ้านของคุณยาย มันจะอยู่ด้านล่าง ไม่ได้ติดกับตัวบ้าน คือต้องเดินลงบันไดไปด้านล่าง เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ในระหว่างที่เรากำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำนั้น เราได้ยินเสียงอีกแล้ว ได้ยินเสียงเหมือนเดิมเลย ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้าน เราก็เลยกะว่าจะดูก่อนว่าเป็นใคร เสียงนั้นก็เดินเข้ามาใกล้ห้องเรื่อยๆ จนกระทั่งผ้าม่านมันก็เปิดออกไปตามแรงลม คือในคืนนั้น เรามีสติทุกอย่าง เราเห็นและเราได้ยิน เราได้ยินเสียงเดินมาถึงหน้าห้อง และผ้าม่านมันก็เปิดออก เราเห็นเป็นคุณยายค่ะ ที่แกกำลังเดินมาอย่างเชื่องช้า กำลังจะเดินผ่านห้องเราไป แล้วทีนี้แกก็หันมามองเราด้วยค่ะ แต่สายตาที่จ้องมองเรานั้น เรามีความรู้สึกได้เลยว่า มันไม่ใช่คุณยาย มันไม่ใช่สายตาของคุณยายของเราที่เคยมองเราเมื่อตอนเด็กๆ เราไม่กล้าลุกขึ้นไปค่ะ จนกระทั่งคุณยายแกก็เดินผ่านไป เราก็รออยู่สักพักใหญ่ๆ เราไม่กล้าลุกขึ้น จนพอเสียงนั้นเงียบไปค่ะ เราก็เลยปลุกแม่ เพราะว่าตอนนั้นเรากลัวมาก เราไม่กล้าลุกขึ้นไปคนเดียว ก็เลยปลุกแม่บอกแม่ว่า พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย แม่ก็เลยลุกขึ้นพาเราไปเข้าห้องน้ำจนเสร็จ แล้วก็กลับมาที่ห้อง จนพอถึงตอนเช้าของอีกวัน เราก็เลยเล่าเรื่องของเมื่อคืนให้แม่ฟังค่ะ ตอนนั้นแม่ไม่เชื่อเราค่ะ แม่บอกว่าเราน่าจะตาฝาดและเพ้อเจ้อไปเอง ยายจะลุกขึ้นมาเดินเองได้ยังไงลูก ยายนอนแน่นิ่งอยู่บนที่นอน เราก็บอกแม่ว่า หนูเห็นจริงๆนะแม่ ไม่เชื่อ แม่ก็ลองดูในคืนนี้แล้วกัน จนพอในคืนต่อมา ก็เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะนอนที่บ้านของคุณยายค่ะ ในคืนนั้นเราก็เข้านอนตามปกติ แต่เรากับแม่ไม่ได้หลับค่ะ คือทำเป็นนอนหลับ แต่ก็ไม่ได้หลับ จนมาถึงช่วงเวลาเดิมเลย ได้ยินเสียงมาอีกแล้ว คราวนี้ แม่กับเราก็เลยเห็นจะๆเลยว่าเป็นคุณยายจริงๆ ที่กำลังเดินผ่านไปแบบช้าๆ ตอนนั้นแม่ตกใจตาค้างเลยค่ะ ตอนแรกแม่ก็ไม่เชื่อ พอแม่ได้ไปเห็นเต็มๆตา แม่ก็เลยเชื่อสนิทเลย จนมาถึงตอนเช้าแม่ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับป้า ทีนี้ป้าก็เลยไปตามพวกหมอผีหมอธรรมมาดูให้ เพราะว่าตอนนั้นแต่แถวบ้านก็ยังคงเชื่อในเรื่องพวกนี้ค่ะ จนพอพ่อหมอเขามาดูให้เขาก็บอกว่า คุณยายของเรานั้นแกได้เสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ที่อยู่ในร่างของคุณยายนี้เป็นพวกสัมภเวสีผีต่างๆ ที่มาอาศัยอยู่ในร่างของคุณยาย พ่อหมอก็เลยทำพิธีให้ค่ะ และในที่สุดคุณยายของเราก็สิ้นใจไปค่ะ หลังจากนั้นพ่อกับแม่และเราก็เลยต้องอยู่ต่อ เพื่อที่จะต้องจัดงานศพให้คุณยาย คือบอกเลยนะ ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าโศกเสียใจเหมือนกัน แต่เราคิดว่าคือถ้าปล่อยให้พวกสัมภเวสีมาอาศัยอยู่ในร่างของคุณยายอยู่ตลอดนี้ คุณยายก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ตลอดไป จนพอเคลียร์เรื่องงานศพของคุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราพ่อกับแม่ ก็เดินทางกลับมาที่ต่างจังหวัดค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ